วริศราโมเดิร์นโฮม บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นกับความแตกต่างที่มีระดับจนคุณต้องพอใจ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งมานำเสนอนะครับบ้านหลังนี้มีขนาดกว้างสามเมตรยาว หกจุดห้า เมตรบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศแล้วก็ทำบ้านเช่านะครับบ้านหลังนี้ถึงแม้จะเป็นบ้านหลังเล็กแต่ผมเน้นห้องน้ำ ใหญ่มากนะครับห้องน้ำมีขนาดกว้างถึงสองเมตรยาวสามเมตรนะครับ ผมตกแต่งได้ลงตัวแล้วก็ภายนอกผมตกแต่งเป็นโทนสีเหลืองเรียกได้ว่าใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่อยากออกจากห้องน้ำนั่งทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราตามไปดูของจริงกันเลยนะครับ ครับบ้านที่ผมจะนำเสนอนี้ก็เป็นบ้านไซส์ เอส ของวริศราโมเดิร์นโฮม ขนาดกว้างสามเมตรยาว หกจุดห้า เมตร นี่คือสภาพด้านหน้าของวริศราโมเดิร์นโฮม ด้านหน้า ก็เป็นโทนสีเหลืองตัดกับสีขาว มีระเบียง ด้านหน้าไว้นั่งเล่นไว้จิบกาแฟไว้ตากอากาศตอนเย็นๆ บรรจุคนได้ ห้าหก คนสบายๆด้านข้างและด้านหน้าก็ประดับตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์นะครับ เวลาเปิดตอนค่ำคืนก็ มีแสงสีที่สวยงาม นี่คือด้านข้าง ก็มีหน้าต่างบานกระจกโดยรอบ เวลาไม่อยากเปิดแอร์ก็เปิดหน้าต่างก็เย็นสบาย บ้านหลังนี้ก็แถมมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศขนาด เก้าพัน บี ที ยู นี่คือสภาพด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ประดับตกแต่งด้วย ไม้ฝาเชื้อรา โทนสีเหลือง ตัดกับสีขาว นี่คือสภาพด้านหน้า และบริเวณสภาพโดยรอบ ทางขึ้นก็เป็นบันไดสามขั้นนะครับ แล้วก็ทางด้านข้างก็จะเป็นระเบียงที่นั่งเล่น ไว้จิบกาแฟไว้ตักอากาศตอนเย็นหรือตอน ค่ำคืน ด้านหน้าก็เป็น กระจกขนาดสามช่องนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์น และประตูทางเข้าก็กว้างหนึ่งเมตรสูงสองเมตร เป็นประตูบาน ยู พี วี ซี ทนแดดทนฝน นี่คือสภาพด้านในนะครับ ขนาดกว้างสามคูณสามเมตร มีเครื่องปรับอากาศ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุม มีไฟดาวไลน์ก็สามารถที่จะปรับแสงสว่าง ได้ตามความเหมาะสมตามความชอบนะครับ ว่าท่านจะต้องการสีเข้ม หรือว่าความสว่างมากน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับได้แล้วก็มีช่อง ผนังนะครับเจาะสำหรับใส่ตู้เสื้อผ้า ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งไม่ละเกะละกะด้วยนะครับ นี่คือสภาพด้านใน ก็เป็นโทนสีเทา ออกเรียบๆนะครับ สำหรับ แนวผู้ดีนิดนึง นี่นะครับสภาพ ภายใน กว้างสามคูณสามเมตรใส่เตียงใส่ทีวีใส่ตู้เย็น เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศทำบ้านเช่านะครับนี่นะครับ ห้องน้ำที่ผมกล่าวถึงนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่านั่งไหมครับ ท่านสามารถที่จะนั่ง ดูหนังสือพิมพ์ นั่งเล่น Facebook เล่น ไลน์ เล่น YouTube ได้ตลอดทั้งวัน เพราะ ห้องน้ำมีขนาดกว้างถึงสองเมตร ยาวสามเมตร แบ่ง ห้องเปียกกับ ห้องแห้ง แบบเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายกระเบื้อง ที่ดูกลมกลืนลงตัว มีชั้นวาง หนังสือ มีกระจก แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น แถมมากับตัวบ้านนะครับ นี่นะครับสภาพภายใน โทนสี ก็ดู โดดเด่นนะครับกลมกลืน ให้บรรยากาศ สบายสบายนั่งได้นานเป็น ชั่วโมงชั่วโมงนะครับ นี่คือสภาพด้านนอกที่ผมกล่าวถึงนะครับมีตู้ใส่เสื้อผ้าใน ผนัง สำหรับใครต้องการติชมก็ติชมผมมาได้นะครับผม ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากท่านได้ชมคลิปวิดีโอจบลงไปแล้ว เชื่อว่าคงจะถูกใจท่านมากทีเดียวนะครับ เพราะนี่คือบ้านวริศราโมเดิร์นโฮมไซส์ S ซึ่งเป็นไซส์เล็ก ความกว้างก็ สาม เมตร ถ้ารวม texture ด้านข้างต่อไปนิดหน่อยด้านข้าง สองข้าง ออกความกว้างอยู่ที่ สาม เมตรครึ่ง ส่วนความยาว หก เมตรครึ่ง บ้านหลังนี้ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดพอเหมาะเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับนำไปทำรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ หรือทำบ้านเช่าก็ดีนะครับ และบ้านที่ดีนะครับ จะต้องมีองค์ประกอบครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง ผมให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้าง ผมใช้เหล็กเคลือบกัลวาไนต์หนาถึง สองมิลลิเมตร แล้วก็เชื่อมเป็นรอยเกล็ดปลาสวยงาม ผมใช้ช่างที่มีฝีมือไว้ใจได้นะครับ เรื่องความมั่นคงแข็งแรงเนี่ย ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องลมพายุหรือว่าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน แล้วก็สามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายได้ไปไหนต่อไหนได้หลายสิบครั้งโดยที่โครงสร้างไม่พังเสียหายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของผนัง ผนังผมใช้ผนังของเชื้อรานะครับ หนา แปด มิลนะครับ ส่วนฝ้าเพดานทั้งด้านด้านในแล้วก็ด้านนอก ผมใช้ฝ้าเพดานที่มีความหนา เก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อะลูซิ่งนะครับอะลูซิ่งของผมเนี่ยใช้ความหนานะครับ หนาเป็นพิเศษครับ ใช้เบอร์ สามสิบ เรียกได้ว่าทั้งตัวบ้านเนี่ยผมใช้แต่ของดีๆนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม มั่นคงแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับท่านได้ชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวนะครับ ผมขอยืนยันและการันตีตรงนี้เลยนะครับว่าโครงสร้างความสวยงามครบอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ